สวัสดี The People ครับ ดอยผ้าห่มปกเป็นภูเขาที่สูงเป็นอันดับสองของประเทศไทย ตั้งอยู่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ที่ความสูง สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลครับผม วันนี้จะพาไปหาจุดกางเต็นท์ที่สูงที่สุดของประเทศไทยครับ ที่ความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เมตร จากระดับน้ำทะเล หมอกที่มากระทบหน้าท่านนั้นไม่ใช่หมอกครับ คือเมฆโดนก็เปียกนะครับ เตรียมตัวใส่เสื้อ อ่าหรือเต็นท์อะไรต่างๆ ควรจะกันฝนได้ด้วยครับ
เจ็ดก็คือนู่นแหละตั้งแต่ทัดช้างฟานนะครับ ยาวจนถึงแม่จันเชียงราย นะเดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับ ระยะทางไม่ไกลครับ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ถ้าปากทางก็ ยี่สิบ กิโลเมตร แต่ใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชม
ครับเราจะเดินทางออกไป จากกรุงเทพนะครับ ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะ ร่วม สิบสอง ชั่วโมง แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยประมาณครับ เส้นทางที่เราเดินทางจากกรุงเทพมหานครผ่านถนนสายเอเชียครับ เร็วที่สุดแล้ว สามสิบสอง นะ ต่อด้วยหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วก็ทางหลวงชนบทชมสามศูนย์สามเจ็ดครับ ระหว่างทางเราก็จะเห็น แยกจากนครสวรรค์ออกหมายเลขหนึ่ง จะเห็นหมายเลขสิบสองนะครับ ออกแม่สอดพบพระอุ้มอ่า ออกแม่สอดนั่นแหละ ไปพบพระต่อได้นะครับ เราก็จะเห็นที่เคยรีวิวทลหนึ่งศูนย์หกนะครับ เถินลีอ่า หลบกันไป จะเห็นทางแยกออกลำปางนะครับ ถนนพหลโยธินออกไปจังหวัดเชียงรายนะ เราตรงไปครับ ตรงไป เออเออ นะ จะเห็นเส้นทางเชื่อมต่อกันเป็น อ่า ข่ายใยแมงมุมนะครับ อยู่ตามจุดต่างๆ ท่านสามารถดูเพิ่มเติมได้ จะเห็นว่าไปจรดหนึ่งศูนย์แปดก็ได้ แล้วก็หนึ่งหนึ่งแปดเชียงใหม่เชียงรายนะฮะ เราตรงไปวิ่งผ่านทลหนึ่งศูนย์เก้าห้าไปแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะครับมูฟมานะจะเจอหนึ่งศูนย์เก้าเชื่อมต่อนะครับหนึ่งหนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์เจ็ดนั่นเองนะฮะก็เชื่อมไปถึงถนนพหลโยธินได้ คราวนี้เรามา เข้าเรื่องนะครับ เห็นภาพรวมกันแล้ว ก็จะเห็นว่า ให้ตั้ง จี พี เอส ว่ากิ่วลมนะครับ ลานกลางเต็นท์เต็นท์อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก จะเห็นถ้าท่านมาจากเชียงรายหรือทางโซนทิศตะวันออกของภาคเหนือนะครับ พะเยาเชียงรายน่านอะไรต่างๆนะถ้ามาหนึ่งศูนย์เก้าจะค่อนข้างเร็วพหลโยธินต่อ หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์เก้า ออกมาทะลุ หนึ่งศูนย์เจ็ด เลี้ยวขวาที่ฝางนะฮะ ตั้ง จี พี เอส ว่าจุดดอยกิ่วลมนั่นแหละ แต่เห็นว่าตรงนี้เป็น หนึ่งศูนย์แปดเก้า อยู่นะครับ เส้นในนี้จะค่อนข้างช้าให้มาเส้นที่ผมบอกนะ ถึงแม้ว่าจะมาจากแม่จันแม่อายได้ก็ตามเอาไว้ขากลับเราไปเส้นนั้นกันนะครับ ก็ใช้ตั้ง จี พี เอส ว่าชมสามศูนย์สามเจ็ด เป็น ยี่สิบ กิโลเมตรที่อ่าไม่มีคำว่าทางเรียบนะครับ ตรงขึ้นอย่างเดียว ถ้าท่านมีลูกดิ่งดูระดับน้ำจะเห็นว่า
พระธาตุห้วย
ยี่สิบองศาตลอดเส้นนั่นเอง
บอนเก่า
หา สามศูนย์สามเจ็ด ให้เจอครับ
ซึ่งทางหน่วยจัดการต้นน้ำดอยพาหลวง เอาง่ายๆคือชมสามศูนย์สามเจ็ดนี่นะครับ เปิดให้บริการแล้วนะ ผู้ใหญ่ห้าสิบเด็กยี่สิบครับ รถ สี่ล้อสามสิบก็คือเจ็ดสิบบาท นี่ก็จ่ายจำนวน
ครับ ถัดจากด่านตรวจนะครับ เอกสารต่างๆนะ ก็แล้วแต่ว่าท่านไหนอยู่เวรบางท่านก็สติ๊กเรื่องเอกสารในการรับวัคซีนนะครับ หรือตรวจ เอ ที เค แล้วจ่ายค่าธรรมเนียมตามป้ายไปแล้วมุ่งหน้า หลังจากป้ายสกัดของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ไม่มีคำว่าถนนเรียบดิ่งขึ้นอย่างเดียวนะครับ บางจุดแอดมินจะทิ้งระยะห่างจากคันขาวของนนกนะครับ เพื่อให้เห็นถึงว่าความต่างว่ารถไม่เคยวิ่งในระดับเดียวกันเลย คันหน้าจะสูงกว่าตลอดบางทีทิ้งระยะช่วงห่างยาวๆให้ทุกท่านเห็นกะระยะนะครับว่า อ๋อ รถระดับรถเนี่ยเลยหัวของตากล้องอีกนะครับ แล้วก็ถ่ายให้ดูทั้งมุมด้านขวาด้านซ้ายนะครับ ผมใช้กล้องตัวเล็กๆเป็นอ่า ออสโม นะครับ ก็แนะนำว่าท่านไหนจะใช้ถ่ายก็สะดวกดีเหมือนกัน ก็ได้ไม่ได้ติดขัดอะไรก็คือวางไว้ที่พวงมาลัยหมุนไปติ้วติ้วติ้วมันก็จะตั้งล็อกนะครับ ด้านหน้าไว้นะ อีกด้านซ้ายก็ผู้ช่วยตากล้องแม่บ้านที่เราตำหนิติเตียนไม่ได้ก็แล้วแต่นางจะถ่ายมุมไหนนะครับ ก็ถ่ายเยอะแยะครับ ทิ้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทางจะดิ่งอย่างเดียวผมให้เส้นทางนี้นะครับ ว่าเป็นออฟโรดทางดำ ขับสองเนี่ย ถ้าไม่ ชำนาญทางกดคันเร่งมากๆก็ปั่นทิ้งนะครับ โดยเฉพาะเราไปเนี่ยฝนตกนะ ฝนตกนี่ลื่นหลายจุดเลย แล้วบางคันบางตัวนะครับ แต่งรถมามากๆ torque มาก แรงบิดมากมาในรอบต่ำเนี่ย กดคันเร่งถ้าท่านใช้ traction control เนี่ย รถจะไม่ขึ้น เพราะว่าโดน traction control บีบแรงบิดไว้ให้รถจอดอยู่กับที่นะครับ คันหน้าจะเห็นว่าจะมีสะบัดมีนู่นนี่นั่น เพราะว่าปิด traction control ขึ้นนั่นเอง ส่วนผมนะครับเป็น full time ขึ้นนะ แล้วเตือนหลายครั้งนะ ท่านอื่น กูรูท่านอื่น หรือใครท่านอื่นจะบอกว่าให้ใส่ part time ให้ใส่ ซี เอส ขึ้นเลย ผมเตือนเสมอนะครับ ล็อกเพลากลางนะ ล็อกเพลากลางคือมีการถ่ายกำลังลงสี่ล้อเท่ากัน เกิดล้อใดล้อหนึ่งแตกหลุด นั่นคือชีวิตของท่านฝากไว้คิดเท่านั้นนะครับ
เอ้ยลื่นลื่นลื่น ตูดสไลด์ไอ้ ใบไม้ไง เนี่ยเนี่ย traction control ขึ้นแล้วฟุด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  ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าดูจากตัวนี้ ถ่ายให้ดู
ถ้า full time ล้อใดล้อหนึ่งยก
เออ
สามล้อก็ยังหมุนอยู่นะครับ ประมาณนั้นแล้วก็หรือล้อใดล้อหนึ่งไม่หมุน
ใบไม้มัน
อีกสามล้อก็ยังทำงานจะไม่ได้พ่วงต่อกันนะ
ก็จะเรียนดนตรี
ถ้าชอบว่าขับสีขึ้นดอยขึ้นเขาสะดวกสบายให้ท่านหา full time มาใช้
เอาง่ายๆนะขึ้นเขา ยี่สิบ โล ตัด ตัดตรงที่ทำการออกสักสามโลเนาะ สิบเจ็ดโล <laughs> อยู่บน อยู่บนเขา นั่นนั่นนั่น <laughs> ตะกุยที่ดินใส ไอ้ไอ้ <laughs> ตูดปิดตูดปิดตูดปิด <laughs> นะครับ รถไม่มีตัวช่วยนี่ ระวังนิดนึงกดคันเร่งนะครับ คันหน้า ถ้าเปิด traction control แล้วรถอยู่กับที่ <laughs> เพราะว่ารถเสริมกำลังเครื่องยนต์มาเยอะครับ ต้องเลยต้องประคองง่ายสุดเลยปิด traction ขึ้น ก็เลยจะมันหน่อย traction ปึ๊บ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 
ท่านขับสี่ให้ใช้ขับสองขึ้นถ้าท่านเป็น part time เพราะมันล็อกเพลากลาง พอล็อกเพลากลางล้อใดล้อหนึ่งเสียหลักล้อใดล้อหนึ่งหลุดหรือแตกนะครับ มันจะไปพ่วงล้อที่เหลือหมดเลย ท่านอาจจะเสียหลักตอนไหนก็ได้นะครับ หรือถ้าล้อใดล้อหนึ่งใส่ไม่เท่ากันอะไรไม่เท่ากันเกิดปัญหาได้
น่าจะถึงแยก
นะ มีผลอย่างมากในการขับเคลื่อนทางแบบนี้
ใช่นะ
หรือว่าทางตรง ผมเคยขับแล้วครับซัดร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบไม่เคยพัง
สามสิบแล้วครับ
ไม่มีปัญหาครับ เพราะมันยังไม่เกิด แต่ถ้าเกิดล้อใดล้อหนึ่งรั่วหรือเสียหลักหรือไปขัดกับอะไรเข้า สามล้อที่เหลือเสร็จหมดครับ เพราะว่ามันล็อกเพลากลางให้ไปด้วยกัน แต่ถ้าเป็นพวกขับสองทั่วไปนะครับ ล้อใดล้อหนึ่งหยุดนะครับ มันก็ไม่มีผลต่อล้อที่เหลือ มันก็จะไม่เสียหลักแต่อย่างใดนะ จำไว้แค่ ง่ายๆแล้วการถ้ารถขับเคลื่อนสองล้อนะมันก็จะปั่นล้อเดียวแหละถ้าล้อหนึ่งล้อใดติดขัดอ่าถ้าขับเคลื่อนสี่ล้อมันก็จะปั่นสองล้อล้อหน้าหนึ่งล้อล้อหลังหนึ่งล้อนะครับท่านก็จะเห็นว่าเวลารถขับเคลื่อนสี่ล้อติดเนี่ยมันทุลักทุเลจริงเพราะว่าเพราะว่าอ่าสองล้อล้อหน้าหนึ่งล้อล้อหลังหนึ่งล้อมันฉุดรถไม่ไหวนะครับดิฟล็อกหลังหรือดิฟล็อกหน้ามันจึงมาช่วยขยับรถในมุมฉุกเฉินนั่นเองครับที่เหลือก็จะมีจุดชมวิวเป็นระยะ
โอ้โหรถไม่มีตัวช่วยยาง เอส ที นี่ มาตอนนี้
สวนสนบ่อแก้วเอยอะไรเอยต่างๆนะครับเจอสวนสนที่ดอยผ้าห่มปกในระดับความสูงที่ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เมตรเนี่ยนะครับโดยประมาณเนี่ย ที่อื่นหลบไปครับที่นี่แจ่มมากจริงๆแล้วหมอกมาปะทะนี่คือเปียกนะครับเพราะที่นี่คืออ่าเป็นเมฆแล้วไม่ใช่หมอกหมอกอาจจะแค่แบบฟินๆไม่ถึงขนาดเปียกหรือเป็นหยดมั่งแต่ตรงนี้คือท่านจะสังเกตว่าถนนที่นี่แฉะทั้งปีฝนตกไม่ตกก็คือแฉะเดี๋ยวหาว่าแอดมินพูดเร็วนะก็อยากจะเก็บสิ่งละอันพันละน้อยมาฝากกัน
สิบแปดอ่ะ ไอ้ ลงอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับบ้านเล็กในป่าใหญ่ อ่าถ้าอยากจะลงนะสามศูนย์สามเจ็ดเดี๋ยวเราขึ้นที่ทำการ เยลลี่
นะครับเส้นทางขึ้นขึ้นอย่างเดียวยี่สิบกิโลเมตรต่อเนื่องนะครับลงเราจะลงทางอีกเส้นหนึ่งของสามศูนย์สามเจ็ดก็คือผ่านบ้านเล็กในป่าใหญ่พาไปชมน้ำตกตลอดสองข้างทางนะ
เนี่ยสามกิโลขึ้นยอดดอย ไม่น่าจะสามกิโลแล้ว <laughs> เสร็จแล้ว
ยังไงก็มา กางเต็นท์กันได้นะที่นี่เปิดให้บริการแล้วจุดชมวิวจะต้องเดินไปอีกเป็นกิโลสองกิโลเลยนะเหมาะสำหรับคนที่มีกล้ามขาแข็งแรง เดินนิดเดียวก็เหนื่อยอ่ะนะเพราะอากาศน้อย นะครับน่าจะได้ไอเดียจุดกางเต็นท์ที่สูงที่สุดของประเทศไทยCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง
มันจะเหนื่อยมากๆ
ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ